สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชัดๆ ดร.อาทิตย์สรุปเบื้องหลัง 11 ข้อทำนักเรียนนักศึกษาประชาชนแห่ออกมาประท้วง ดร.อาทิตย์ อุไรรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิต ได้โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กโดยมีเนื้อหาดังนี้ ขอถ่ายทอดบทความที่สะท้อนความจริงได้ดีมาก สรุปคร่าวๆ เบื้องหลังการออกมารวมตัวกันเพื่อชุมนุมประท้วงของนักเรียนนักศึกษาและประชาชน 1. ชนชั้นนำหลอกว่าสาเหตุที่รัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็เพราะต้องการสร้างความปรองดองแต่กลับกลั่นแกล้งฝ่ายตรงข้ามด้วยสารพัดวิธี 2. สัญญามั่นว่าจะขออยู่ในอำนาจไม่นานแต่สุดท้ายกลับทำทุกวิถีทางเพื่อสืบทอดอำนาจ 3. ที่อ้างว่ายึดอำนาจมาเพื่อปราบโกงแต่สุดท้ายคนรอบตัวโกงและไม่มีการตรวจสอบใดๆ 4. อ้างว่าจะพัฒนาประเทศให้เท่ากับชาติอื่นๆแต่สุดท้ายกลับตามหลังทุกประเทศ 5. อ้างว่านักการเมืองเล่นพวกพ้องแต่สุดท้ายพี่น้องตัวเองทั้งนั้นที่เสพสุขวาสนาเสวยอำนาจ 6. อ้างว่าประชาชนมีสิทธิเสรีภาพแต่ใช้กำลังทหารตำรวจข่มขู่คุกคามคนเห็นต่าง 7. อ้างว่าจะเขียนรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยแต่5บรรทัดสุดท้ายบอกรอก่อน 20 ปี 8. อ้างว่าตัวเองเป็นคนดีแต่มีรัฐมนตรีพัวพันคดียาเสพติดบุกรุกป่าโกงกินทุจริตสารพัด 9. อ้างว่าตัวเองมาจากการเลือกตั้งแต่กลับไปไล่คนที่ตั้งพรรคยึดเอาพรรคของเขา 10. อ้างว่าทุกคนเท่าเทียมกันทางกฎหมายแต่พรรคพวกตนเองสบายฝ่ายตรงข้ามทำอะไรก็ผิด 11. ชอบโทษคนอื่นและบริภาษว่าที่บ้านเมืองวุ่นวายเสื่อมถอยเพราะพวกนักเลือกตั้งหรือนักการเมืองเขี้ยวลากดินเป็นผู้ก่อทั้งสิ้นแต่พอตั้งพรรคการเมืองก็ไปดูดพวกนักการเมืองน้ำเน่าเข้ามาจนเต็มพรรคของตนนี่น่าจะเป็นเพียงบางส่วนที่เป็นเบื้องหลังที่ผลักดันให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนอดทนต่อไปไม่ไหวจนต้องลุกขึ้นมาเดินขบวนขับไล่สิ่งที่จะปลดล็อกตัดเงื่อนไขไม่ให้การชุมนุมขยายวงลุกลามกลายเป็นความขัดแย้งรอบใหม่ก็สามารถทำได้ง่ายนิดเดียวคือคืนอำนาจให้ประชาชนโละรัฐธรรมนูญเจ้าปัญหาโละสวลากตั้งเดินหน้าปฏิรูปเปลี่ยนแปลงชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริงคืนสิทธิให้ประชาชนได้เลือกผู้นำด้วยตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ